ในชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันคุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าการทำความดีเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้มากเพียงใดเราทุกคนต่างต้องเผชิญกับตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายการแจ้งเตือน ที่ไม่รู้จบ และภาระหน้าที่ที่แข่งขันกันแต่บทเรียนอมตะจากพระพุทธเจ้าเตือนเราว่าความเมตตาและความห่วงใยผู้อื่นอย่างแท้จริงนั้น ไม่ใช่แค่ความสุภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราได้อย่างล้ำลึก ในการเดินทางครั้งนี้เราจะสำรวจว่าความเมตตา ซึ่งมีหลักฐานมาจากภูมิปัญญาโบราณ สามารถเป็นแสงนำทางที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราได้อย่างไร โดยเริ่มจากหัวใจของเราเอง เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา ความเมตตาอาจดูเรียบง่ายแต่รากของมันลึกซึ้งกว่าที่คนส่วนใหญ่ จะเข้าใจคำสอน ในช่วงแรกของพระพุทธเจ้าเน้นย้ำว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงน้ำใจสามารถส่งผลได้ไกลเกินกว่าช่วงเวลาเริ่มต้นลองนึกภาพว่าการยิ้มอย่างจริงใจ หรือพูดปลอบใจเมื่อมีคนคาดไม่ถึงท่าทางที่อ่อนโยนเหล่านี้ จะช่วยปลูกกองเมล็ดพันธุ์แห่งความผูกพันและความหวังเมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตและส่งผลต่อชีวิตนับไม่ถ้วนในรูปแบบที่มองไม่เห็นในโลกที่เต็มไปด้วยการอัปเดตโซเชียลมีเดียและสิ่งรบกวนมากมายเรามักจะลืมพลังของการสนทนาสั้นๆ เหล่านี้ไปพระพุทธเจ้าทรงส่งเสริม ให้มีสติสัมปชัญญะเพื่อให้เรามีสติเพียงพอที่จะมองเห็นโอกาสเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่แน่นอนสำหรับความเมตตากรุณาในแต่ละวันเมื่อรู้จักโอกาสเหล่านี้แล้ว เราจะไม่เพียงแต่ปลุกความเห็นอกเห็นใจของเราเองเท่านั้นแต่ยังปลุกความสามารถในการเติบโตของเราอีก ด้วยการสังเกตแรงจูงใจของเราการหยุดคิดเพื่อถามว่า การกระทำของเราเกิดจากความอบอุ่นจริงใจมากกว่าความภาคภูมิใจ สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความใจดีชั่วครั้งชั่วคราว และความใจดีที่มีความหมายได้เมื่อเราปรับตัวเข้ากับความถี่ของเจตนาแห่งคอความเมตตาเราจะเริ่มยกระดับช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่หล่อเลี้ยงทั้งผู้ให้และผู้รับ ผลกระทบระลอกคลื่นแห่งความเห็นอกเห็นใจ แม้ว่าการกระทำอันดีอาจเกิดขึ้นในพื้นที่เงียบสงบระหว่างคนสองคนแต่อิทธิพลของการกระทำดังกล่าว สามารถส่งผลไปยังชุมชนอื่นๆ ได้ลองงอนึกภาพหิน ที่ถูกโยนลงไปในบ่อน้ำนิ่งน้ำที่กระเซ็นในตอนแรกนั้นเล็กน้อยแต่คลื่นน้ำจะแผ่ออกไปเป็นวงกว้างขึ้น พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจถึงธรรมชาติอันกว้างขวางของความเมตตากรุณา โดยทรงแนะนำว่า การกระทำอันเมตตากรุณาแต่ละครั้งจะสร้างคลื่นที่กระทบกันอย่างอ่อนโยน ปฏิกิริยาลูกโซ่นี้เผยให้เห็นว่าไม่มีท่าทางใด ที่ไม่สำคัญเกินไปแม้แต่การให้เวลาสักสองสามนาทีเพื่อฟังอย่างตั้งใจหรือส่งข้อความที่ ใส่ใจก็สามารถทำให้มุมมองของผู้อื่นสดใสขึ้นได้และกระตุ้นให้พวกเขาแบ่งปันความอบอุ่นนั้นต่อไปในไม่ช้าความเมตตากรุณาจะทอเครือข่าย ที่สนับสนุนกันในละแวกบ้านที่ทำงานและพื้นที่ออนไลน์ในยุคดิจิทัล ที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดกระแสชั่วครั้งชั่วคราว และกระแสลบที่แพร่ระบาดความคิดเชิงบวก หรือท่าทางอันใจดีเพียงเล็กน้อย สามารถทะลุผ่านความเย้ยหยันได้โดยการยอมรับว่าการกระทำอันใจดีทุกครั้งมีศักยภาพที่จะทวีคูณ ขึ้นเราตระหนักถึงความรับผิดชอบร่วมกันของเราในการรักษาคลื่นเหล่านี้เอาไว้โดยพื้นฐานแล้วความเมตตากรุณาไม่เคยเอ เป็นเรื่องส่วนตัวแต่จะเติบโตได้ดีในที่สาธารณะก่อให้เกิดสายสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังระหว่างเราทุกคน ความกรุณาเปลี่ยนแปลงตัวตนได้อย่างไร มักกล่าวกันว่าเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำหากเราฝึกใจร้อน เราก็จะเกิดความกระสับกระส่ายหากเราฝึกความโลภเราก็จะเติมเชื้อเพลิงให้กับความไม่พอใจ แต่เมื่อเราอบรับความเมตตาเราจะเปิดโลกทัศน์ของการเปลี่ยนแปลงภายในที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าจำเป็นต่อการปลดปล่อยอย่างแท้จริงความเมตตาธรรมให้ความต้องการที่ไม่หยุดหย่อนของอัตตาของเราสงบลงทำให้บทสนทนาภายในที่รุนแรง ซึ่งมักจะกัดกร่อนความเป็นอยู่ที่ดีของเรานั้นอ่อนลงเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยปลูกฝังความรู้สึกในตนเองที่ทั้งมั่นใจและสงบสุขมากขึ้น เมื่อเราออกจากกรอบความคิดของตนเอง เพื่อเข้าอกเข้าใจการเดินทางของผู้อื่น เราจะค้นพบผลพลอยได้ที่คาดไม่ถึงนั่นคือความชัดเจนในตนเองความปรารถนาที่จะถูกต้องหรือยืนหยัดในความเหนือกว่าจะละลายหายไปเมื่อเผชิญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างมนุษย์ความรำคาญในแต่ละวันจะสูญเสียความรุนแรงเมื่อเราจัดลำดับความสำคัญใหม่ โดยมองเห็นภาพรวมของความสามัคคีและการเติบโตร่วมกันด้วยความเมตตาเรายังสัมผัสได้ถึงการเพิ่มขึ้นในความยืดหยุ่น ทางอารมณ์อุปสรรคและความผิดหวังในชีวิตจะไม่ทำให้พิการอีกต่อไปเนื่องจากเรามุ่งเน้นไปไอ กลเกินกว่าตัวเราเองในทางกลับกันความเมตตาที่เรามอบให้โลกก็กลับคืนมาในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนเป็นการเสริมสร้างวัฏจักรของการยกระดับซึ่งกันและกัน เชื่อมโยงภูมิปัญญาของพระสงฆ์กับแรงกดดันสมัยใหม่ ในสมัยพระพุทธเจ้าจังหวะชีวิตอาจช้าลงแต่ความรู้สึก และการต่อสู้ส่วนตัวของมนุษย์ยังคงมีอยู่จริงเช่นเดียวกับในปัจจุบันชุมชนสงฆ์ไม่ได้ดำรงอยู่เพื่อแยกตัวออกไปอย่างถาวรแต่เพื่อให้เข้าใจสภาพความมอเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นจากจุดที่มองเห็นได้พวกเขาได้นำเสนอข้อคิดล้ำยุคที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกยุคสมัยยอลองพิจารณาว่าเทคนิคการมีสติการนั่งนิ่งๆหายใจเข้าลึกๆสะท้อนถึงยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าทางดิจิทัลได้อย่างไรในทำนองเดียวกันการที่สงฆ์เน้นเรื่องความเมตตากรุณานั้น ช่วยสร้างสมดุลอันทรงพลังให้ กับวัฒนธรรมของเราที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพ ความเมตตากรุณากลายมาเป็นรูปแบบหนึ่งของการกบฏต่อความพยายามอย่างไม่ลดและในการผลิต หรือการบริโภคแม้จะมีตารางเวลาที่แน่นมากช่วงเวลาหนึ่งในการให้กำลังใจพูดคุยกับเพื่อนหรือเสียสละเวลาของตนเองสามารถต่อต้านความรู้สึกไม่ต่อเนื่องที่หลายๆคนรู้สึกได้คำสอนเหล่านี้ชี้แนะให้เราเข้าใจว่าความเมตตากรุณาไม่ใช่แค่แนวคิดทางอารมณ์แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่มีวินัยซึ่งสามารถสอดแทรกเข้าไปในกิจวัตรประจำวันที่เร่งรีบของเราได้ปัญญาของพระภิกษุเชิญชวนให้เราตั้งคำถามว่าการกระทำในแต่ละวันของเรานั้นสร้างกำลังใจหรือสร้างความ แตกแยกเมื่อถามอย่างง่ายๆเช่นนี้เราจะได้เผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริงของความเมตตา หันความเมตตาเข้ามาสู่ภายใน บางครั้งคนที่ทำดีต่อตัวเองได้ยากที่สุดคือตัวเราเองเรามักจะวิพากษ์วิจารณ์ข้อบกพร่องที่เรารับรู้และนึกถึงข้อผิดพลาดเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับว่าข้อผิดพลาดเหล่านั้นเป็นตัวกำหนดตัวตนของเราแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าก็บอกเป็นในว่าความเมตตาจะไม่สมบูรณ์หากไม่ระวงมอถึงความเมตตาต่อตนเองเมื่อเราไตร่ตรองถึงตัวเองอย่างอ่อนโยนเราก็จะเรียนรู้ที่จะมองปัญหาภายในของเราเป็นบันไดก้าวหนึ่งแทนที่จะเป็นอุปสรรคการเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้จะเปลี่ยนความล้มเหลวจากป้ายกำกับให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ชีวิตสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วย ห้วยเรื่องราวน่าสนใจมากมายจะส่งเสริมการเปรียบเทียบและความรู้สึกที่ไม่เคยวัดค่าได้การใจดีต่อตนเองจะทำลายรูปแบบนั้นโดยเตือนเราว่าเส้นทางแต่ละเส้นนั้นไม่เหมือนกันและการเติบโตนั้นไม่ใช่เส้นตรงการขยายความเห็นอกเห็นใจแบบเดียวกับที่เรามอบให้ผู้อื่นเพื่อชดเชยความไม่สมบูรณ์แบบของเราเองจะช่วยส่งเสริมความสมดุลทางอารมณ์แทนที่จะวงเวียนอยู่กับความอับอายหรือความเครียดเรากลับพัฒนาความรู้สึกเข้าใจอย่างอดทนต่อการเดินทางของเราเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะหล่อเลี้ยงความมั่นใจและความมั่นคงที่แผ่ขยายออกไปสู่ภายนอก การฝึกปฏิบัติความเมตตาภายในจิตใจจะช่วยให้เรามีพื้นฐานที่มั่นคงยิ่งขึ้นในการมีส่วนร่วมกับโลกและเสริมสร้างความจริงที่ว่าการดูแลตัวเองนั้นไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการเชื่อมโยงที่แท้จริง การเอาชนะอุปสรรคของความกรุณา แม้ว่าเราจะมีความตั้งใจดีแค่ไหนแต่อุปสรรคต่อความเมตตาก็ยังคงมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความยุ่งวุ่นวายความเย้ยหยันความกลัวหรือการหลงลืมพระพุทธเจ้าทรงทราบถึงอุปสรรคทางจิตใจเหล่านี้ที่ลดทอนความสามารถในการแสดงความเมตตาของเราลองนึกถึงงานหนักที่ล้นมือหรือข่าวร้ายที่ถาโถมเข้ามาซึ่งล้วนเป็นการเชื้อเชิญให้เราถอยกลับไปสู่ความเฉยเมยอย่างไรก็ตามการแสดงความเมตตาจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อผ่านการทดสอบด้วยความยากลำบากโดยการหยุดอย่างมีสติเมื่อความเครียดพุ่งสูงขึ้นหรือความคลางแคลงใจเข้ามาเราจะได้มีทางเลือกในกอ หาระตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจแทนที่จะตอบโต้ด้วยการป้องกันตัวเองการหยุดนี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความจริงอันเลวร้าย แต่เป็นการยอมรับความจริงเหล่านั้นโดยไม่ปล่อยให้มันบดบังแรงกระตุ้นโดยธรรมชาติของเราที่จะใส่ใจเมื่อมีสติสัมปชัญญะอย่างสม่ำเสมอเราจะมองเห็นอุปสรรคแต่ละอย่างเป็นโอกาสในการเพิ่มพูนความเมตตาไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับคำพูดที่ไม่ดีหรือการเจรจาที่ตึงเครียดความเห็นอกเห็นใจจะฉายชัดออกมาเมื่อเรารับรู้ว่าผู้อื่นก็กลับภาระเช่นกันการยอมรับความตระหนักรู้เช่นนี้จะช่วยบรรเทาความเป็นศัตรูทำให้สามารถแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างจริงใจได้ซึ่งอาจกลายเป็นการเผชิญหน้ากันก็ได้ ดังนั้นความเห็นอกเห็นใจจึงไม่ใช่การยอมแพ้แบบนิ่งเฉยแต่เป็นการเลือกโดยเจตนาเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์ล่อลวงให้เราละทิ้งมัน ความมีน้ำใจแห่งการให้อภัย การให้อภัยเป็นการแสดงออกถึงความเมตตากรุณาในรูปแบบสูงสุดอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยความกล้าหาญความเห็นอกเห็นใจและความอ่อนน้อมถ่อมตนนิทานของพระพุทธเจ้าได้เน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าการยึดติดกับความเครียดแค้นจะผูกมัดเราไว้กับความทุกข์เมื่อเรายึดติดกับความเครียดแค้นเราก็ยังคงผูกพันอยู่กับวัฏจักรแห่งความเจ็บปวดแต่เมื่อเราเลือกที่จะให้อภัยเราก็ตัดความสัมพันธ์เหล่านั้นและปลดปล่อยตัวเองเพื่อก้าวไปข้างหน้าการกระทำนี้ไม่ได้ทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นดูเล็กน้อยแต่เป็นการยอมรับว่าความเห็นอกเห็นใจต่อตนเองแหละ พระผู้กระทำผิดสามารถปูทางไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นได้ในชีวิตสมัยใหม่แนวคิดเรื่องให้อภัยและลืมอาจดูไร้เดียงสาแต่การปลดปล่อยความขมขื่นที่สะสมเมื่อเรายึดติดกับความโกรธนั้นเป็นภูมิปัญญาที่เงียบๆการทำเช่นนั้นเรียกร้องให้เราละทิ้งความปรารถนาที่จะแก้แค้นและปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจแทนแม้ว่า เราจะรักษาขอบเขตที่จำเป็นสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของเราก็ตามในการเต้นรำอันละเอียดอ่อนของการปล่อยวางเราได้สัมผัสกับแหล่งน้ำแห่งความเมตตากรุณาที่ส่งเสริมการเยียวยาอย่างล้ำลึกแม้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจท้าทายความภาคภูมิใจของเราแต่การให้อภัยก็กลายเป็นการแสดงออกถึงอิสรภาพทางอารมณ์เราขอยืนยันว่าใจของเราไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบาดแผลจากอดีตแต่เปิดกว้างต่อความคาดหวังของการคืนดีและเติบโต การสร้างกระแสแห่งความเมตตา เมื่อชุมชนสามัคคีกันด้วยความกรุณาเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ขยายออกไปนอกเหนือจากบุคคลลองนึกถึงสถานที่ทำงานที่ให้ความสำคัญกับความเห็นอกเห็นใจครอบครัวที่ส่งเสริมความอบอุ่นทางอารมณ์หรือฟอรัมออนไลน์ที่เป็นแบบอย่างของการสนทนาอย่างเคารพซึ่งกันและกันการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเช่นมีคนสนับสนุนนโยบายที่ครอบคลุมเพื่อนบ้านที่จัดสวนร่วมกันหรือเพื่อนที่โทรมาเพื่อสอบถามความคิดเห็นคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนเราว่าเมื่อความเมตตากรุณาไม่ใช่แค่การกระทำที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแต่เป็นความคิด ที่ต่อเนื่องกันความเมตตากรุณาจะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมรอบตัวเราทุกคนที่ตัดสินใจให้ความสำคัญกับความเมตตากรุณาไม่ว่าจะผ่านความมพยายามอาสาสมัครที่สม่ำเสมอหรือเพียงแค่พูด ให้กำลังใจล้วนมีสวนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงร่วมกันยิ่งมีคนเข้าร่วมมากเท่าไรผลกระทบก็จะยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้นเมื่อความเย้ยหยันลดน้อยลงและความไว้วางใจกันเพิ่มขึ้นชุมชนจะกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสนับสนุนกันมากขึ้นซึ่งทุกคนสามารถเติบโตได้แต่ละวันมีทางเลือกให้เลือกสร้างความแตกแยกหรือจุดไฟแห่งความปรารถนาดีเล็กๆน้อยๆเมื่อเวลาผ่านไปเปลวไฟเหล่านั้นจะบรรจบกันและส่องสว่างไปสู่เส้นทางข้างหน้าซึ่งความเมตตากรุณาเป็นพลังแห่งความดีที่ไม่อาจปฏิเสธได้จากแสงนั้นเราจะเห็นว่าคำสอนโบราณเกี่ยวกับความเมตตากรุณาไม่ใช่สิ่งตกค้างจากยุคที่ผ่านไปแล้วแต่เป็นปรัชญาที่ยังคงดำรงอยู่ซึ่งสร้างโลกสมัยใหม่ของเราขึ้นมาใหม่ ความกรุณาเป็นพลังที่อยู่เหนือกาลเวลาเชื่อมโยงความเข้าใจในสมัยโบราณกับการต่อสู้ ในยุคปัจจุบันเข้าด้วยกันเป็นเส้นสายแห่งความหวังที่ต่อเนื่องกันหากคุณรู้สึกเช่นเดียวกันนี้โปรดสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube Monk Mindset ไทยขอองค์ฉันที่อุทิศให้กับการสำรวจคำสอนเหนือกาลเวลาเหล่านี้ ในบริบทของชีวิตประจำวันผ่านความเปิดกว้างและเรื่องราวที่แบกงอปันกันเราหล่อเลี้ยงความกรุณาของกันและกันสร้างจิตวิญญาณแห่งส่วนรวมที่ส่องแสงสว่างให้ทางคุณจะส่งต่อพลังแห่งความกรุณาได้อย่างไรในวันนี้เข้าร่วมการสนทนาและมาทำให้การเอ เคลื่อนไหวนี้ดำเนินต่อไปกันเถิด